สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับสาวย้อ สาวย้อเอ้ย Tutaphafan เว้าภาษาย้อทักทายกันเด้อจ้ะเด้อผู้เลยก็ได้ มาค่ะผู้เลยอันมาอยู่อันต่างบ้านต่างเมืองกี่ฮอดอัน อันเว้าอันภาษาพื้นเพเนาะค่ะเนาะมามาฟังเอ้ยเว้าให้ฟัง มาเว้านำกันค่ะม่วนๆมาสวัสดีกันเด้อมา เอ้ยนภาเอเตอร์ค่ะคลิปนี้ เอ้ยก็ได้พามากินกาแฟดำว่า มาค่ะ กาแฟก็ต้มฮ้อนๆอยู่นี่ค่ะ ทีแรกนึกว่าหม้อกาแฟน่ะเสียค่ะบ่บ่ได้เสีย ตรงเดี๋ยวเอ้ยไปกดกดปุ่มพันอีกอันปุ่มหนึ่ง ดังปุ่มเพราะว่ากดปิดพัน ยังอันกาแฟลงได้อยู่เนาะค่ะเนาะก็บ่ติดดอกเราก็ต้องอ่านพันเอาเด้อบ่ได้อ่านเนี่ยค่ะเอ้ยก็ได้ มา ก็บ่ติล่ะค่ะความเคยชินทำไปอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะทำที่ว่าเฮาอัน อันนั้นบางเทื่อไปกดปุ่มพันไปเป็นอีกแบบหนึ่งซะก็บ่เป็นเตอค่ะ เอ้าแบบม่วนๆเด้อค่ะอันนี้ก็ได้แบบมัน จมมาฟังเนาะค่ะพร้อมเนาะค่ะเนาะจมมาฟังพร้อม เมืองพามาปักดอกไม้แล้วเด้อค่ะเด้อนี่ อืม เข้าไปแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะนี่เอา สีสดใสแม่นบ่ มาค่ะใส่สีสดๆเพราะว่าอากาศมันเป็นอัน เทาๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งทางหลังเฮือนเอ้ยก่อนเป็นสีครึ้มๆอยู่ ท้องฟ้าก็เป็นสีเทาเนาะค่ะเนาะ เป็นสีอัน ขาวอมพันเอิ้นสีแต่สีหมอกบ่สีเทาเนาะบ้านเอ้ยพันเอิ้นสีเทาสีหมอกๆสีอมหมอกค่ะ ก็ มืดๆเราก็ต้องหาหาที่ว่าสีมันแจ่นๆมันซื่อแด่เสีย อันนี้มาเป็นความคิดของเอ้ยเด้อค่ะเด้อให้มันสดชื่น คันซะมันมืดค่ะน้ำเฮือนเอ้ยนี่ก็เปิดไฟเกือบหมดคู่ดวนเลยค่ะน้ำเตอนี่ เปิดหมดแต่ว่าบางทีเราก็ อยากเห็นแสงแดดเนาะค่ะเนาะที่มันจ้าๆเสีย มาค่ะ อย่าเว้าหลายๆเนาะไอ้ Tutaphafan ก็ได้เนาะเว้าไปเต็กเด้อค่ะทำอันนั้นแล้วก็ได้ ออกหน้าจอแล้วก็ คุยม่วนๆมีความสุขเด้อค่ะความสุขส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ได้พ้อกับพ่อแม่พี่น้องก็ม่วนค่ะได้คุยกันมาคลิปนี้เอ้ยก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อมา ดื่มกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ กาแฟดำนำกัน กาแฟดำกับสาวย้อ สาวย้อพาฝันบ่ค่ะ ฝันว่าดื่มกาแฟสดชื่นมีความสุขเนาะค่ะ ตื่นมาตอนเช้าๆแม่นบ่ จินตนาการนี่เราก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะ บ่มีเพิ่นมาเฮ็ดให้เราเดะ บ่มีเพิ่นมาอัน มาบอกเราก็ต้อง เออ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆมา มานั่งกินกาแฟ กาแฟกับเอื้อย Tutaphafan เราเว้าภาษาย้อให้ฟังค่ะ เรามาพาฮ้อง เราพามาหูบกาแฟดำ เรามาคุยให้เบิ่งให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คุยหั้นคุยนี้ตามภาษาลาวเนาะ มา บัดนี้ก็ พร้อมแล้วบ่ค่ะ ผู้ใดน่ะมาฮ้องนำเอื้อยตุ๊กตาอันพาฝันก็ มาเด้อจ้ะเด้อ เอื้อยสิพาฮ้องค่ะ หรือว่าภาษาย้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย จะแม่นมีแหงค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มา กินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า กินกาแฟดำนำกันเด้อ มาค่ะ วันนี้ก็พามาหูบกาแฟดำจ้า โอ้ย มีแฮง มีแฮงค่ะ ฟังเสียงหูบกาแฟซะก่อน ม่วนเด้จ้ะ ม่วนแบบเอ่ยบ่เนาะค่ะเนาะ ก็มาอัน ตามภาษาค่ะ ม่วนพากินกาแฟอันเว้านำกันค่ะ คุยกันอันจิปาถะเนาะค่ะเนาะ จักเรื่องเตอต่อเรื่องเตอมีหมด คุยกันเรื่องเพื่อนบ้านกะมื้อนี้เพิ่น เพิ่นเอ็ดอันสวนเพิ่นค่ะ เอ็ดมาได้สองอาทิตย์แล้วเดะ อาทิตย์ก่อนนั้นก็นั่งก็ถ้าว่าอัดคลิปอัปแต่ข้างนอก อาทิตย์ก่อนมันมีแดดออกอยู่อย่างคักเนาะค่ะเนาะ แดด แดดออกหลายมื้ออยู่ ไปนั่งบางทีก็ได้ลบทิมค่ะ เพราะเอ้ยอัดคลิปแล้วเพิ่นทำงาน เฮาก็ว่าเพิ่นบ่ได้ดอกค่ะนะ เพราะว่าอัน แต่ละคนก็อยากสวยงามเนาะค่ะเนาะนำอันสวนนำตะเลอเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เอ้ยก็พาไปนั่งลางเทื่อเอ้ยอากาศดีเอ้ยก็พาไปนั่งตากแดดหลายเทื่อเลยค่ะเมื่ออันอาทิตย์ก่อนก็แต่ว่าถ้าไปถึกช่วงเหลือที่ว่าเพิ่นยังบ่ได้พักอันหยุดดื่มอันกินกาแฟน้ำชาหรือว่ากินข้าวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ทำงานเพิ่นมันเป็นบริษัทมาทำงานเด้อเพิ่นอยู่ค่ะข้างๆเฮือนเอ้ยนี่เพิ่นทำสวน อาทิตย์ก่อนนั้นมันก็ขนดินขนทรายอันมาเยอะ ทีแรกเอ้ยนึกว่าเพิ่นอันน่ะเอ็ดน้อยๆบัดนี้เพิ่นละเอ็ดหมดเลยค่ะทางหลังนี่เพิ่นสิรื้อออกมาแล้วเพิ่นละเอ็ดเป็นอันตู้กระจกหนาๆนะคะเพิ่นเอิ้นแซนน่ะนะคะเนาะอันที่ว่าอันที่นั่งตากลมเพิ่นน่ะก็เลยอันเพราะสวนมันยาวเนาะค่ะเนาะทางอันไปทางไปอีกหลายเฮือนอยู่เด้อค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่บ่ได้อยู่ทางเฮือนเอ้ยแต่ว่าไปหนึ่ง สอง สาม สี่หลังที่ห้าเพิ่นก็เลยทำมันก็เห็นเพิ่นรื้อออกก็เบิ่งเสียงอันก็มีการอันเพิ่นเอิ้นแต่เลยค่ะที่ว่าเอาเครื่องจักรมาอันมาเอาอันเสาลงอะค่ะเอามาเพิ่นเอิ้นแต่เครื่องแต่เครื่องตำบ่อันบ้านเฮาเพิ่นว่าสิที่ว่าเพิ่นเอามาอันโป๊กๆที่มันเป็นอันของอันไฟฟ้าน่ะค่ะเพิ่นก็เลยมามื้อเช้านี้ก็เอ้ยย่างออกไปว่าเสียงแต่เลอไปเอาหนังสือพิมพ์ให้แฟนเอ้ยทางหน้าบ้านก็เสียงเติมันคือสั่นแท้คิดนำเจออันมันกระเทือนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ห่างกันก็เยอะอยู่แต่ว่ามันก็ช่วงเวลามันก็ยังอันเก้อกันอยู่ค่ะเวลาอันเพิ่นเอาอันอันนั้นมาอันต่ำลงเนาะค่ะเนาะมันเลยดังมันเลยตึ้งตึ้งตึ้งอยู่ค่ะอันนี้ก็เพิ่งหยุดไปน้อยนึงนี่นะคะเพิ่งหยุดไปน้อยนึงเอ้ยก็เลยมาอัดคลิปน้อยนึงทีแรกเอ้ยว่าเออไปอันเสื้อเสื้อหนาๆแล้วไปนั่งกินกาแฟกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างนอกก็น่าว่ะเพราะว่ามันถึงจะเป็นอากาศที่ว่าอากาศสีเทาๆแบบนี้แต่ว่าอันเพิ่นก็ยังว่าถือว่าอันมันบ่ได้หนาวบ่หรือเพราะฝนบ่ลงเสียค่ะวันนี้เอ้ยเลยออกไปเอ้ยโอ้บ่ออกมาเสียงมันดังวันนี้เพิ่นเลยเอาอันเสียงอันที่ว่าเพิ่นอัดสายมันเลยดังอยู่หึ่งๆๆอยู่ค่ะบางเทื่อก็เอ้ยก็เลยมานั่งอัดอยู่ข้างเหนือเฮือนเอ้ยนี่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่เด้อค่ะแต่ว่าบางทีก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิบ่ได้ยินก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่านำเอ้ยช่วงที่เอ้ยอัดนี่ก็ได้ยินเสียงอยู่ค่ะเสียงเพิ่นเอาสายอัดสายลงสงสัยนะทำอันหมดสวนเลยว่าเห็นอันอุปกรณ์เยอะทั้งทางหน้าทั้งหลังเต็มปิ๊กก็บ่ติแล้วค่ะเนาะความสวยงามเพิ่นเลยก็อยากกันชอบเนาะค่ะเนาะมักมักว่าหั่นเถาะไปเพื่อเพิ่นนำมาทำมันก็เพิ่นก็มาอยู่จักปีแล้วอันนี้ก็เอ้ยเห็นเพิ่นมาอันเพราะว่าเจ้าของบ้านเก่าอันเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วอือเบิ่งเสียงเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วบัดนี้แล้วเมียเพิ่นเลยเสียค่ะเพิ่นเลยไปอยู่บ้านอันไปอยู่บ้านอันพวกเพิ่นดูแลอันคนอันวัยคุณโสเสียค่ะก็บ่ติหรอกค่ะเนาะขึ้นขึ้นลงลำบากค่ะอัน กันไดเนาะค่ะเนาะกันไดขึ้นก็ลางเทื่อก็บ่ได้ฮอดขึ้นซ้ำเอ้ยว่าหั่นเอ้ยก็บ่ค่อยสนิทกับเพิ่นดอกค่ะอันผู้เพิ่นอยู่ก่อนแต่ว่าเพิ่นก็สวัสดีอยู่ลางเทื่อหน้าร้อนเพิ่นย่างมาทางหลังเรือนเอ้ยนี่กับสมัยเมียเพิ่นอยู่เพิ่นก็ยกมือให้แล้วเพิ่นก็คุยนำน้อยหนึ่ง ก็ เฮาก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะก็เห็นตอนหลังๆว่าลูกชายเพิ่นก็เอาอัน เอาอันเนี่ยค่ะลิฟต์เอามาเสิร์นำอันบันไดแต่ว่าเพิ่นบ่ใช้เพิ่นเลยมานอนข้างล่าง บ่สักพักเลยเห็นเมียเพิ่นเสียเพิ่นเลยไปอันขายบ้านเลยไปอยู่บ้านอัน ดูแลอันคนอันวัยรุ่นเด้อเนาะค่ะเนาะก็บ่ติอายุเยอะแล้วค่ะอายุเยอะเลยล่ะย่างก็จนหลังค่อมแล้ว มันเป็นนำวัยเนาะค่ะเนาะตามวัยชราของแต่ละคนเนาะเมื่อถึงเวลาแล้วเราก็ต้องหาจุดยืนของตัวเองแม่นบ่เอ้ยยังคิดไปเอ้ยไสไปค่ะเพราะว่ากินกาแฟนำเอ้ยแล้วมานั่งคิดเบิ่งอัน คนเก่าออกเนาะค่ะเนาะอันเจ้าของเก่าออกก็ ทุกอย่างก็คนมาซื้อใหม่เพิ่นก็อยากเปลี่ยนใหม่หมดเนาะค่ะเนาะ ถึงเฮาสิว่าเฮาว่าเฮาเฮ็ดงามแล้วนี่ก็ คนที่เพิ่นมาซื้อมันเป็นเจ้าของใหม่เพิ่นก็ต้องเอาตามที่เพิ่นต้องการเนาะค่ะเนาะ ต้องการที่จะอยู่ที่จะใช้อันเครื่องใช้เครื่องสอยเพิ่นเอ้ยมาคิดเบิ่ง ก็เห็นว่าอันเอาอัน รื้อบ้านออกค่ะเพิ่นก็เอาของมาวางอยู่ข้างนอกคนก็ ลางคนก็คนต่างชาติเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาอันอยู่พี่เฮิงเพิ่นก็มาเอารถมาซื้อเอาค่ะเพิ่นก็บ่ได้หายคำว่ามันเหลือมันแต่ว่ามาเอาของเพิ่นก็ต้องเก็บให้เพิ่นดีๆเด้อค่ะ บ่แม่นมาเอาแล้วมาเป็นจ้าละวายโยนไปโยนมาบ่ได้ค่ะ เห็นเพิ่นมาเอาอันเครื่องซักผ้าเครื่องตะเหลืออัน ตู้เย็นนั่นเห็นมันโยมโจมออกไปดอกค่ะเพิ่นก็เห็นเอยเอยเห็นเพิ่นว่าเอาได้ไหมเพิ่นก็เลยเพิ่นถามเนาะค่ะเนาะเพิ่นถามอัน ถามเจ้าของอันถามลูกชายอันนั้นเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าแต่ว่าโตต้อง บ่แม่นว่ามาอันอันยะของออกอัน มารื้อของออกแล้วบ่เก็บบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็เก็บไว้อย่างดีเด้อค่ะแต่ส่วนมากของเพิ่นเอยเห็นตอนนั้นช่วงที่เพิ่นมาเอาเนาะค่ะเนาะมันก็มีของอัน อันเตอสันค่ะอันพวก โซฟาเนาะค่ะโซฟาพวกโต๊ะกินข้าวพวกตัวเนี้ยค่ะที่ว่าเพิ่น มันก็ยังดีๆอยู่ค่ะยังงามอยู่สำสำหรับคนที่ว่าอัน บ่อยากไปซื้อใหม่ก็ยกไปก็ใช้ได้เลยค่ะโซฟาโต๊ะอัน นั่งสะเพิ่นเอิ้นสลงตาโฟเนาะค่ะอันโต๊ะที่นั่งกินนำห้องรับแขกจังซี้ค่ะ ยังงามๆอยู่ค่ะหลังผู้เพิ่นมาเอานั่นก็ แสดงว่าถ้าว่าเพิ่นก็บอกโอ๊ยเฮาอันดีใจเพราะว่าบ่ต้องไปซื้อเพราะว่ามันของมันยังดีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เอาค่ะไทยทางนี้ เฮียนเพิ่นก็แต่ละคนก็มีของอันที่ว่าของใช้ประจำอันบ้านเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่า อันความสวยงามมันล้นเนาะค่ะเนาะเอยเอยกรณีที่ว่ามันเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าสิเด้อเนาะ ของมันหลายนะของเพราะว่าแต่ละคนก็ซื้อเข้าเรือนเนาะค่ะเนาะซื้อแต่งเรือนบัดนี้ถึงเวลาที่ต้องโละออกมันมันต้องเฮือบ้านมันต้องโล่งๆหมดเนาะค่ะเพราะเพราะเราขายบ้านแม่นบ่ค่ะ ถ้าขายบ้านก็ต้องเอาออกหมดทุกอย่างแม่นแมะเพิ่นก็ เพราะมันเป็นสัญญากันตกลงเนาะขายบ้านก็คือขายบ้านเป้าเนาะค่ะเนาะบ่ได้เอาตัวเลยไว้เว้นแต่ว่าคนที่มาซื้อนั่นอยากได้อย่างว่าพวกอันผ้ามงผ้าม่านสิค่ะถ้าคนมาซื้อใหม่เพิ่นชอบเพิ่นก็ถามว่าเอาอยู่ว่ามันก็ห้อยไว้เนาะเนาะที่เอยสังเกตเบิ่งถ้าบ่เอาก็ต้องได้รื้อของเพิ่นออกหมดเด้อค่ะ รื้อออกมาแล้วก็เอ๊ะเตอค่ะเพราะว่าอันลูกหลานก็ มีของของตัวผู้เจ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนเฮานี่ก็ การอันชอบมันก็บ่คือกันแม่นแน่มันก็บ่ผู้ลก็บ่เอาเลยค่ะก็ไปโยนทิ่มเป็นกองเป็นกองขยะ ถ้าบ่ไปทิ้งขยะก็ทิ่มอยู่หน้าบ้านแต่ว่าสิรถขยะก็ต้องโทรบอกกับเพิ่นมาเอาค่ะเพิ่นก็เอาไปทิ่มเป็นเศษขยะ อันนี้ก็ไปเป็นอีกอันวิถีชีวิตหนึ่งเนาะค่ะนะอันนี้เอ้ยยังเล่าให้ฟังค่ะว่าอัน ทางเฮือนเอ้ยนี่เพิ่นก็เอ็ดสวยเอ็ดงามก็ของมันก็ออกหมดค่ะของก็ของดีๆทั้งนั้นเนี่ยก็ถ้าไปซื้อเพิ่นก็หลายตังค่ะแต่ว่าก็คือว่าดอกค่ะเอ้ยยังใช้ให้ฟังเอ้ยก็บ่ได้เอาดอกเพราะว่าแต่ละบ้านก็ของใช้ของเติมมันบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ชอบคนละอย่างว่าหั่นเนาะไปอะ พากินกาแฟเบิ่งแม่ไล่มักไม้ไปฮอดอันก็เหลือกะหลาแล้ว ไล่มักไม้ไปฮอดอัน ซื้อของอัน ซื้อของเอ็ดบ้านเนาะค่ะเนาะบ้านเจ้าของเก่าเจ้าของใหม่ไปเต็กเด้อค่ะเอ้ยก็มาบัดนี้เอ้ยน่ะเสาค่ะอย่าอย่ายาวไปเนาะค่ะเนาะ เอามันพอดีพอดียาวไปคนน่ะบ่เบิ่งจ้ะ เพราะว่าคลิปพุ่นแล้วก็เบิ่งเพื่อความมันสบายใจเบิ่งแล้วม่วนๆแล้วเฮาก็แล้วเนาะค่ะเนาะมานั่งเบิ่งหลายๆนี่มันก็บ่เบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นก็หุนหวยเฮาแม่แน่เอ้ยคิดแบบนี้เอ้า วันนี้ก็เอ้ยสิไปอันเอ็ดอย่างอื่นค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อจ้า สวัสดีค่ะ